คุณป้าคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าชื่ออะไรคะ
ชื่อวดีไกรทองสุขค่ะ
เอ่ออายุประมาณเท่าไหร่คะตอนนี้
เจ็ดสิบสามค่ะ
ค่ะ อยู่หมู่บ้านอะไรคะ
พฤกษดารังสิตคลองสี่ค่ะ
ค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะเสริมสวยอะไรคะ
มามา
มาซอยผมอ๋อหันหลังให้ดูนิดนึง
มาซอยผมอะค่ะ เนี่ยค่ะสวยไหมคะ
เอ่อถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะ
<laughs> ถูกใจ เอ่อเมื่อหลายเดือนก่อนเคยมีปัญหาผมร่วงมากใช่ไหมคะ
มากจนจนน่ากลัวแล้วคุณดาวก็ทักว่า
อืม อืม
อุ้ยผมป้าเป็นอะไรก็เลยแนะนำให้ใช้
ค่ะ ค่ะ
hair tonic
ค่ะ
อันเนี้ยค่ะ เห็นบอกว่ามันเป็นสมุนไพรมาจากญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองใช้ดูตั้งใจอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่ามันคงจะไม่ไม่ไม่ดีกว่านี้แล้ว
ค่ะ
เพราะถ้าได้ใช้อันเนี้ย
ค่ะ
เราก็ดีใจอะค่ะ
ค่ะ
พอสักครึ่งขวดได้มั้งคะ
ค่ะ
มาทำผมอีกคุณดาวก็คุณดาวก็ทักว่า เอ๊ะ ผมป้าหนาขึ้นเนาะ
อืม
แล้วพอหมดขวดก็มาซื้อใหม่
อืม
ก็ใช้อยู่ทุกครั้งที่
ค่ะ
ที่สระผมพอหมาดๆแล้วก็เอาเนี้ยฉีดแล้วก็
ค่ะ แล้วแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันหนาขึ้นไหมคะ
หนา
หนาขึ้นกว่าเก่าเยอะเลย
รู้สึก แล้วก็ร่วงน้อยลง
ค่ะ ค่ะ แต่ก่อนร่วงเยอะ
ร่วงปกติปกติที่ที่ที่เขาจะเป็นไปได้ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ว่าอาทิตย์หนึ่งสองวันหนึ่งจะร่วงเท่าไหร่แต่มันไม่ถึง
อืม ค่ะ ทีแรกนี่เราร่วงมากเลยเหรอคะ
เหมือน โอ้โห
อ๋อ
กระจุกต้องรีบเอาออกน้ำเนี่ย
อ๋อ อืม
ไม่ลง
ค่ะ
น้ำไหลไม่ลง
โอ้ เหรอคะ
เยอะมาก
อืมเหรอ
จนน่ากลัว
ค่ะ
พอคุณดาวพูดแล้วตกใจเลย
แล้วเส้นผม ค่ะ แล้วเส้นผมก็เส้นบางลงใช่ไหมคะ
อืม
พอตอนนี้เส้นผมก็
วันเนี้ยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะสระผมผมเราหนาขึ้นตั้งเยอะเนี่ย
ค่ะ ค่ะหนาขึ้นเยอะ แล้วเส้นผมก็แข็งแรงขึ้นนะคะ
หนาเยอะมากค่ะ ค่ะ
อืม ใช้ตอนนี้หมดไปกี่ขวดแล้วคะ
ขวดที่สองค่ะ
ยังไม่หมดเลย
ครึ่งขวดเท่านั้นนะรู้ผลค่ะ
ค่ะ อ๋อ อืม
ก็เลยใช้อยู่เรื่อยๆค่ะ
ค่ะ แล้วก็อยากจะบอกต่อเพื่อนๆที่มีปัญหายังไงมั่ง่คะ
ใช ใช่อยากจะให้ใช้ทุกคนใช้ค่ะเพราะมันเป็นสมุนไพรมาจากญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เนี่ยค่ะ
ค่ะ มันไม่มีปัญหาคัน ไม่มีปัญหาแสบอะไรเลยนะคะเย็น
ไม่มีเพราะคุณดาวนัดรับรองว่าไม่มีปัญหาเพราะว่ามันเป็นสมุนไพร
ๆค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คุณป้าอยากแนะนำเพื่อนฝูงที่มีปัญหาผมร่วง
ก็อยากให้ใช้ hair tonic ของของคุณดาวเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ จะเห็นผลนะคะที่เราใช้มาเราก็จะเห็นผล
ค่ะเห็นผลค่ะ ค่ะ
อ่า อ่า วันนี้ก็ขอบคุณคุณป้ามากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
Say.
'Cause you are my one and only. You can wrap your fingers round my thumb and hold me tight.
ผมร่วงแก้ไขได้ด้วย hair tonic ซื้อได้ที่ร้านเสริมสวยสตาร์ทรีนะคะ
You can wrap your fingers round my thumb and hold me tight. And you'll be alright.